สวัสดีครับ โดนพายุกระหน่ำฝนกระหน่ำนะครับ หลายวัน 7-8 วันที่ ไม่ได้คุยไม่ได้พูดจากันเลยณเวลานี้ น้ำยังท่วมหนักอยู่นะณเวลานี้ฝนยังตกหนัก แทบจะมองท้องฟ้าไม่เห็น เมื่อเช้ามีแดดออกมานิดหน่อย ก็ต้องขอ แสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องที่โดนอุทกภัยนะครับทุกพื้นที่ ทั้งจังหวัดสงขลา พัทลุง ตรังสตูลนะครับ ยาวไปถึง3จังหวัดภาคใต้ที่โดนพายุฝนถล่ม มาเป็นอาทิตย์เลยนะและช่วงนี้ก็หนัก โดยเฉพาะแอ่งกระทะหรือท้องกระทะที่เรารู้กันคืออำเภอหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่นี่จะหนักสุด ที่อื่นนี่ท่วม อาจจะหนัก แต่พอมาถึงหาดใหญ่เนี่ย ระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายเนี่ยมันช็อต มันไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยนะตอนนี้มี พี่น้องลูกหลานหลายท่าน ที่ติด ค้างอยู่ในอำเภอหาดใหญ่เยอะนะฮะเยอะเยอะ ก็อย่างอื่นก็ต้องขอคนผมก็ติดน้ำท่วมอยู่ด้วยนะตอนนี้ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ต้องขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆรวมถึง จิตอาสา ที่พยายามแสดงออก ถึง ความมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย ความมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะความมี มนุษยธรรม เข้าไปช่วยเหลือกันมาก พอสมควรแต่ก็ไม่เพียงพอนะเพราะว่า บางที่มันยังเข้าไม่ได้ผมประสานงานกับน้องๆไป หลายชุดตอนนี้มีชุดทีมงาน น้องๆมูลนิธิจากประจวบคีรีขันธ์นะลงมา เมื่อกี้ก็ได้รับ โทรศัพท์จากน้องที่เป็นตำรวจที่โน่น บอกว่าพี่ ถ้ามีอะไร พี่ บอกมาเลยบอกจุดให้เขาแจ้งมาเลยว่าตรงไหนที่ จะให้ช่วยเหลือด่วน หนักเนี่ย ทางมูลนิธิจะช่วยเหลือเข้าไปช่วยเหลือก่อนเพราะว่า รู้ว่าหลายที่ การช่วยเหลือเข้าไม่ถึงนะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ บางคนอดข้าวอดน้ำนะ บางคนต้องตากฝนบนหลังคา เป็นเรื่องที่ผมก็ประสานงานกับพรรคพวกทีมมาหลายท่าน เขาก็บอกว่าบางที่เข้าไม่ได้เลยเพราะน้ำมันแรงมาก เจ็ตสกีหรือเรือธรรมดานะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นร่องน้ำมันเป็นทางน้ำครับน้ำจะไหลแรงน้ำเชี่ยวกราดเลย ซึ่งก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เรือเล็กๆเนี่ยบางทีเจ็ตสกีเนี่ย ยังต้อง ทานแรงน้ำไม่อยู่นะ ตอนนี้เกือบทั่วหมดเลยที่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เช้ามาเนี่ยผมเห็นว่ามันเริ่มมีแสงแดดประมาณ 20-30% จะเห็นแดด แต่ว่าก็ได้ไม่นานฝนก็ตกณเวลานี้ บ่ายโมงกว่าบ่ายโมงครึ่งกับบ่ายสองโมงเนี่ย ฝนตกหนัก ฟ้าปิดนะครับ ก็ แสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งหลาย แล้วก็เห็นหลายหน่วยงานที่เข้าไปคอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ บางคนก็มีความเสียอารมณ์ผมก็ ประสานคุยกับน้องๆว่า บางคนคือแสดงอาการเห็นแก่ตัว เหมือนว่าตัวเองไม่ลำบากก็อยากได้ของที่ เขาจะ เอาไปแจกคนที่ลำบากกว่าฉะนั้นฝากไปถึงคนที่ คิดว่าตัวเองพอที่จะช่วยเหลือ ตัวเองได้นะครับ ท่านโปรดพิจารณาด้วยว่า ยังมีคนอีกมากนะครับที่หนักกว่าพวกท่าน และรอรับการช่วยเหลือซึ่งบางทีหน่วยที่เข้าไปช่วยเหลือปุ๊บเนี่ย ไปถึงเจอท่านที่พอจะช่วยเหลือตัวเองได้ พวกท่านก็เรียกร้อง คนที่เข้าไปก็เห็นคนลำบากเขาก็ให้ แทนที่พวกข้างในจะได้พวกข้างในกลับไม่ได้รับอะไรเนี่ยก็ฝากวิงวอน แสดงความเห็นใจ คนที่ลำบากกว่าเรานะคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ก็อยากให้ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะสำหรับคนที่ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราต้องนึกถึงเขาด้วยนึกถึงตัวเรานะฮะถ้าว่าอดอยากจริงๆเราลำบากทั้งน้ำทั้งอาหาร เราไม่ได้กินบาง ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเราคิดดูอย่างเงี้ย บางคนเปียกฝนด้วยผมเห็นหน่วยงานหลายหน่วยนะครับ ที่เข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าสสหรือว่าที่ผู้สมัครต่างๆหรือมูลนิธิต่างๆนะที่เข้าไป ผมมีเพื่อนฝูงอยู่หลายคนที่ บอกว่าพี่ผมก็สุดสุดจริงๆ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้เอาเท่าที่ได้ก่อน คือตรงไหนที่หนัก ก็ช่วยเหลือก่อนแล้วก็ ระบบการติดต่อมันยากเพราะ ไฟก็โดนตัดนะระบบ สื่อสารก็ทำให้บางที่ที่จุดอับจริงๆก็ไม่สามารถส่งข้อความสื่อสารเข้ามาได้นะ ก็ฝากให้กำลังใจ พี่น้องทุกท่านที่ ประสบ อุทกภัยและก็ พี่น้องทุกท่านที่ พยายามให้ความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานนะครับ พยายาม ระดม ทั้งคนทั้งทรัพย์สิน เข้าไปเพื่อช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจพี่น้องทุกท่านนะ ขอส่งกำลังใจให้พวกท่านทุกคน ได้ปลอดภัย ทั่วทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ